สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อมากันที่วันที่สองนะคะ วันที่สอง มากันที่วันศุกร์วันศุกร์อาจารย์ไม่ได้ไม่ได้เรียงนะคะ กระโดดข้ามไปข้ามมา แล้วแต่ใจอาจารย์ <laughs> แล้วแต่ใจคนอ่านโอเคว่าอ่ะสวัสดีวันหวยออกด้วย ขอให้ทุกคนโชคดี วันนี้ถูกหวยรวยทรัพย์กัน รวยๆกันทุกคนนะคะ โอเคไหมอ่ะ มากันที่วันศุกร์สิบหกถึง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เรามาดูกันซิศุกร์จ๋าเรามาดูกันว่าสถานการณ์รักสถานการณ์ใจ ถ้าคนมีความรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะ อันนี้สำหรับรักสามเศร้ารักที่มีประเด็น รักอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่รักดีๆ <laughs> นะมาศุกร์ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading ศุกร์จ๋า Page of Pentacles ค่ะ อยากหาศึกอยากศึกษาหาวิชาความรู้อะไรอีกแล้ว คุณเป็นคนมีหัวการค้าดีนะ คิดในหัวหมองอะ่ะ คิดแต่เงิน นะจ๊ะ ช่วงนี้มีปัญหามีอุปสรรค โอ้ ไปอยู่กับครอบครัวเหรอ ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการอยู่กับครอบครัว ได้ร่วมทานข้าวสังสรรค์ อยู่กับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับตัวเอง รักสามเศร้าเหรอ third party เหรอ เซ็งๆเนาะเก้าถ้วย โอ้ยแต่ฉันสบาย โอ้ อะ ไพ่ใบแรกการเริ่มต้นค่ะ Page of Pentacles การเริ่มต้นความคิด การเริ่มต้นไอเดีย การก่อกำเนิดไอเดีย หรือว่าการอยากศึกษาหาความรู้ในเรื่องของต่างๆ เดี๋ยวอาจารย์ขออภัยนะ อาจารย์เปิดแอร์แล้วแอร์มันเย็น อาจารย์ก็หนาว อาจารย์ก็ปิดไปสามรอบละ พอปิดไปมันก็ร้อน จริงๆ อากาศเย็นมากที่นี่ ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน อ่ะ Page of Pentacles เป็นความคิดหรือไอเดียหรือการทำงานค่ะ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิต เริ่มต้นอยากได้ความมั่นคง อยากได้เงิน อยากได้เงิน คุณเป็นคนเก่งนะ หาเงินหางานเก่งชีวิตช่วงนี้เหมือนมี มีกำแพงกับใจตัวเองเหรอ ความรักที่ผ่านมาค่อนข้างจะมีอุปสรรคมีปัญหาหรือเข้าไปอยู่ใน third party กับใครเขาแต่คุณไม่เอาแล้วค่ะ รู้สึกถึงการเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์แต่ยังคิดถึงอยู่แค่นั้นเอง อารมณ์ของคุณคือเก้าถ้วยคนเข้ามาเยอะพราวในตัวเองมากๆช่วงนี้มองซ้ายมองขวาดูว่ามีเสน่ห์มีคนมาหยิบยื่นไมตรีให้นะแต่จะเอาหรือเปล่าแล้วแต่คุณจะพิจารณาดูว่าไอ้คนที่เข้ามานั้นเขาโสดไหมเขารวยไหมเขาดีไหมรวยไม่สำคัญเท่ากับคนที่เป็นคนดีช่วงนี้หาคนดียากจริงๆในสังคมปัจจุบันนะคะ คนดีดีดีสำหรับเราดีสำหรับเขาเอาพอดีแล้วกันถ้าเรามีจิตใจที่พอดีเราไม่ต้องการอะไรที่มากเกินไปพอดีถ้าเรารู้จักที่พอดีเราก็จะได้คนดีเช่นเดียวกัน Strength ไพ่บอกแปลกๆนะไพ่มันบอกไม่ถูกเหมือนจิตใจว้าวุ่น การรอคอย งานมีปัญหาค่ะมีปัญหาและอุปสรรคนิดหน่อยในงานการลงทุนลงแรงอะไรไปไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นคริปโตลงทุนอะไรไปก็แล้วแต่รอผลกำไรที่จะตอบแทนตอบกลับหรือในบางคนไปเปิดร้านค้าใหม่ๆรอผลกำไรรอเก็บเก็บอ่าเก็บดอกเบี้ยอ่าก็ได้นะสิบถ้วยนี่ก็มีความสุขดีแต่ความรักก็ยังเจ็บๆอยู่นะ มีความรักที่อยู่ในใจที่ยังเจ็บๆแต่คุณไม่แคร์หรอกช่างมันฉันไม่แคร์เอออารมณ์ประมาณนั้นช่วงนี้เกิดความเบื่อหน่ายนอยๆกับอารมณ์ความรู้สึกนิดนึง แต่มันมีเก้าถ้วยไม่ต้องห่วงหวั่นไหวกับคนที่เข้ามาจีบก็รู้สึกว่าแบบมีคนมาจีบเราก็พราวดีช่วงนี้มีเกณฑ์ของการไปทำบุญไหว้พระขอพรอ่า งานยังต้องอดทนงานจะมีคนแข่งขันเยอะนะคุณจะมีคู่แข่งระวังคู่แข่งที่สูสีหรือว่าคู่แข่งที่เขาแบบ คือบางครั้งอ่ะคุณอาจจะมีศัตรูในที่ลับก็ได้เพราะว่าการแข่งขันก็อาจจะมีศัตรูที่เขามองไม่เห็นที่เขาไม่ชอบเรามันก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะในที่ทำงานระวังละกันคู่แข่งในที่ทำงานก็เยอะคู่แข่งในสายงานก็เยอะเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นไปให้ถึงค่ะถึงมันจะมีปัญหาเราอุปสรรคกับงานใดๆก็ตามแต่พยายามมุ่งมั่นไปให้ถึง ความรักมันมีรักสามเศร้าเข้ามาตรงนี้มันเป็นเติร์ดเหรอหรือเป็นความรักที่คุณยังรู้สึกเจ็บ ยังคงรู้สึกเจ็บกับใครบางคนเจ็บกับใคร กับใคร อดีตที่ผ่านมายังรู้สึกเจ็บกับใครบางคนค่ะมีคนทำให้คุณเจ็บแล้วเจ็บนั้นมันยังไม่ลืมเจ็บนั้นยังไม่หายไปจากใจเจ็บนั้นยังคงบางครั้งน่ะคุณเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์นี้ไกลแล้วล่ะแต่ว่ายังรอคอยถามว่ารอคอยไหมมีเกณฑ์ของการรอคอยใจหวังเล็กๆลึกๆว่าเขาจะกลับมาเขาจะทักเรา เขายังจะคิดถึงเราอยู่เขายังจะต้องการเราอยู่แค่หวังแต่คุณก็รู้ว่ามันอาจจะไม่มีวันเป็นจริงแค่หวังอืมแค่นั้น ถึงกลับมาแล้วคุณก็ไม่คิดว่าจะเอาด้วยนะ หวังเฉยๆกลับมาก็คงไม่อยากไปเจ็บกับสามเศร้าหรือสามดาบนี้อีกแล้วเหมือนคุณเจ็บกับความรักครั้งนี้มันเนิ่นนานแล้วก็มันไม่ได้มีความรักที่ราบรื่นเลยอารมณ์ประมาณนั้นช่วงนี้แบบ อาจจะไปทำบุญ อาจจะไปไหว้พระขอพร เออ การทำงานคุณยังต้องอดทนอีกไกล บอกเลย ยังอดทนอีกไกล นะจ๊ะ อ่ะน้อยๆอ่ะ อารมณ์น้อยๆอ่ะ สุข ไม่ค่อยสุขเท่าไหร่เลย เป็นเพราะอะไรเนี่ย เก้า เก้าถ้วยสิบถ้วยก็มีความสุข มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับพ่อแม่พี่น้อง บางคนเป็น single mom เป็น single dad มีความสุขกับครอบครัว จะเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ว่าในใจลึกๆอ่ะ ก็อยากได้คนที่เติมเต็มกับเราเนาะ กักไข่ไว้ นั่นแหละ The High Priestess อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ เสน่ห์แรงทีเดียว ช่วงนี้คุณอาจจะใช้สัญชาตญาณหรือเซนส์ของคุณนำทาง ไปกับ ไปกับความรักความสัมพันธ์ เราเป็นคนมีเสน่ห์นะสุข บางคนมีไฝที่หน้าอกหรือมีไฝในที่ลับ อืม คนเขาหาเยอะ อืม ใจร้อน หงุดหงิด ช่วงนี้มีอารมณ์หงุดหงิดเหมือนกัน ใจร้อนในอารมณ์บางสิ่งบางอย่าง หรือว่าไปเห็นอะไรเข้าแล้วก็หัวร้อน Judgment การปลดปล่อยค่ะ ไพ่ของการปลดปล่อย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาการของทุกข์สุข หรืออะไรก็ตาม ถ้าเราพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี เราก็จะมีความสุขได้ Judgment คุณได้รับการปลดปล่อยมาแล้ว ปลดปล่อยจากอะไร ถ้าใครอยู่ในห้วงทุกข์ ถ้าใครอยู่ในห้วงที่มันเคยเป็นทุกข์มาก่อนนั้น คุณจะได้รับการปลดปล่อย ด้วยการเอาธรรมะนำทางก็ได้ สวดมนต์ไหว้พระ เออ จิตใจนิ่งขึ้น สิบดาบ มันยังคงความเจ็บอยู่นั่นแหละ ความเจ็บยังระลึกถึงความเจ็บช้ำนั้นไม่หาย ยังไม่ส่างซาไปจากใจ แต่คุณก็ไม่เอาแล้วแหละ สามถ้วย Third Party ไม่เอาค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือคุณอาจจะได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อมจากใครบางคน คนที่เคยเป็นเพื่อน เพื่อนคู่คิด เพื่อนใจ เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนอาจจะได้รับข่าวสารของเขา เขาอาจจะโพสต์บนไทม์ไลน์ โพสต์บน เฟซบุ๊ก โพสต์บนอินสตาแกรม โพสต์อะไรก็ได้ ซึ่งเป็นการสื่อสารจิตคุณรู้ว่าไอ้ที่เขาโพสต์น่ะเขาต้องการสื่อสารกับคุณ หรือเขาหยอกเย้าคุณเล่น หรือเขาประชดประชันคุณ หรือเขาส่งเพลงหาคุณ เขาหมายถึงเรา <laughs> อารมณ์นั้น ประมาณนั้นศก นี่คือสถานการณ์ของคุณนะจ๊ะ นะ ไปต่อ คนที่คุณรักนะคะ ไปดูคนที่คุณรักกัน คนที่คุณรักเขาเป็นยังไง คนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นยังไงคะ เหมือนคุณโสดแล้วสบายใจมาก คุณพอใจที่คุณจะอยู่ในความเป็นโสดของคุณนะ คุณพอใจที่จะรักตัวเอง คุณพอใจที่จะอยู่แบบนี้ คุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมากๆ คนคนนั้นของคุณค่ะ สองเหรียญ ว้าว ยังวนเวียนกันอยู่หรอคะ อยู่ในหมู่เพื่อนฝูง เดินสวนกันในที่ทำงานแต่ไม่พูดไม่คุย แอบเลเล แอบติดตามกัน Knight of Cups เขามีรักครั้งใหม่ไปแล้วอีหนูจ๋าเขาไปเปิดความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่นอีกแล้ว สองดาบ สองดาบ สองเหรียญ Knight of Cups อืม อะไรก่อน อะไรก่อน The Death ว้าว จบจริงๆด้วย จบแล้ว มันจบแล้วครับ จบแล้ว คนขยันทำงานค่ะ คุณไปดีลกับคนที่เขามีความมุ่งมั่นในงาน รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน แต่ถ้าใครมาเอาไหมเอา เขาค่อนข้างเจ้าชู้ค่ะ ค่อนข้างดูหน้าตาดี โปรไฟล์ดีนิ่งๆ นี่ไง คุณอาจจะดีลกับคนธาตุดิน พฤษภกันมังกร พฤศจิก น้ำกรกฎมีนพฤศจิก สองเหรียญเขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณไหม วนเวียนอาจจะได้รับข่าวจากเพื่อนมาบอกก็ได้ อ่า ยัง ยังรู้ ยังอยู่ในชีวิตซึ่งกันและกันยังไม่ได้หายออกไปจากชีวิตคุณน่ะ มันจบแล้วแหละ ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้ เป็นผู้ชายละมุน ผู้หญิงละมุน เป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ เป็นคนไม่แสดงออกในความรักความสัมพันธ์ค่ะ ความรักของช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างหนักเหนื่อยเหมือนกันนะ เรื่องของการทำงานของเขา ถ้าเขาส่องคุณได้ เขาส่องคุณอยู่ค่ะ ถ้าเขาส่องได้ ถ้ามีช่องทางไหนที่เขาสามารถส่องได้ เขาอยากรู้เรื่องของคุณ เขาอยากรู้ว่าชีวิตคุณเป็นยังไง เขาอยากรู้ความเคลื่อนไหวสบายดีไหม ยังคิดถึงเขาอยู่ไหม มีคนอื่นแล้วหรือยัง ถ้าส่องได้ก็ส่อง ส่องแบบเงียบกริบ ส่องแบบเงียบๆ แล้วก็ย่องออกไปนะคะ โอ้ ไพ่คู่ขึ้นมาเลย Queen of Pentacles คุณยังถือเขาไว้ในมือ เขาก็ยังถือคุณไว้ในมือ คนคนนี้ขี้หวง ขี้งก ขี้เก๊ก เออ ทบทวนความสัมพันธ์ เขาอยากคุยด้วยนะ The Magician มีโอกาสของคนเก่าๆที่จะกลับมาค่ะ มีโอกาสของคนเก่าๆที่จะกลับมา ในความรักความสัมพันธ์ของคุณ แต่คุณจะเอาไหม น่าจะไม่เอา เพราะว่าคุณอยู่ในตัวอยู่แบบเก้าถ้วยของคุณน่ะ คุณมีความสุขแล้ว เก้าถ้วยสิบถ้วยของคุณเนี่ย คุณไม่อยากจะหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วแหละ แต่คนคนนี้เป็นคนฉลาดพูดจาดี บางคนเรียนจบถึงปริญญาโทด้วยซ้ำ บางคนไม่จบโทแต่ความฉลาดล้ำลึก มีเล่ห์เหลี่ยมทุกๆความสัมพันธ์ มีความเจ้าชู้ทีเดียว นะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาค่ะ ความรักของคุณจะไปในทิศทางใดคะ ความรักของคุณจะไปในทิศทางใด ความรักความสัมพันธ์นี้ เจ็ดดาบมีคนย่องย่องส่องคุณอยู่ สิบเหรียญอยู่กับครอบครัวทำงานหาเงินวางแผนสำหรับชีวิต ยังรอคอยยังพยายาม balance ตัวเอง balance จิตใจ balance ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ ยังรอใครยังรอคอยใครหวังในใจเล็กๆลึกๆว่าเขาจะกลับมาไหม คนที่คุณไปดีลด้วยอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ เขาอาจจะไม่พูดเรื่องจริงกับคุณซะทุกอย่างไป ช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อยสุขแล้วก็ความรู้สึกของคุณยังวางออกจากใจไม่ได้กับใครบางคนมีความรู้สึกถึงใครบางคนที่คุณยังไม่สามารถเอาเขาออกไปจากหัวใจได้ยังคิดถึงอยู่ ยังคิดถึงแต่คุณก็ไม่โฟกัสในเรื่องนั้นหรอกคุณโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตของคุณมากกว่าอารมณ์นั้น อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคนนั้นณตอนนี้ค่ะเขาคิดยังไงกับคุณ เขาอยากได้โอกาสนะถ้าเป็นไปได้เขาอยากได้โอกาสกับความรักความสัมพันธ์นี้นะ เขารู้ใจตัวเองว่าตอนที่อยู่ไม่ได้ดูแลแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาเพิ่งจะรู้ใจตัวเอง แต่เขาเขามีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแต่เขาก็ยังครองตัวเป็นโสดโสดโสดและรวยมากเขามีเก้าเหรียญน่ะรักตัวเองเป็นค่ะคนคนนี้รู้จักใช้ชีวิตรู้จักรักตัวเองรู้จักคิดรู้จักเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะสเตนคุณอาจจะดีลกับสิงห์มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาค่ะ เขาคิดอย่างไรกับคุณเหรอ เขาคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือคุณกับเขาเคยเป็นความรักที่มั่นคงเขาอยากไปกับคุณต่อนะเขาอยากไปกับคุณแบบมั่นคงนะอืม แต่เขารู้ว่าปัญหามีเยอะแน่ที่ผ่านมามันมีปัญหากันมันมีปัญหาที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันแล้วต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างไม่พูดต่างคนต่างไม่เคลียร์มันเลยห่างกันออกไป เขาคิดยังไงกับคุณเขาอยากกลับมาค่ะ ถ้าเป็นไปได้เขาอยากกลับมา ในความรักความสัมพันธ์นี้ ขอดูอีกทีดิหรือว่าอีกในหนึ่ง เขามองว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันคงเป็นไปได้ยากเขารอคอยคุณอยู่เสมอค่ะ เขารอคอยคุณอยู่เสมอในการที่เขาอยากกลับมาเขาก็ทำตัวรันรากับคนอื่นด้วยเขาก็คุยกับคนอื่นด้วยคุยไป คนคนนี้อีโก้สูงค่ะใช้สมองมากกว่าใช้ใจดูนิ่งๆดูเฉยๆ เออ เขายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ถ้าถามว่าต้องการไหมต้องการอยากได้ไหมอยากได้แต่ทำอะไรไหมไม่ทำนิ่งทนทนอยู่ในที่ตรงของตัวเองแล้วรอรอให้คุณไปทักรอให้คุณไปง้อรอให้คุณมาหาอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นนะจ๊ะ แล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขาสุข คุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณยังถือเขาไว้ในมืออยู่เลย แต่การถือไว้นี้คุณก็เดินไปข้างหน้า คุณหาความมั่นคงความร่ำรวยกับชีวิตและทรัพย์สินมากกว่าการที่คุณจะมองก้าวถ้วยจริงๆ ช่วงนี้มีคนมาจีบนะ มองหาซ้ายมองหาขวาให้ดีๆ แต่คุณไม่อยากได้เลย คุณเข็ดกับความรักคุณกลัว หรือคุณยังลืมคนคนนั้นไม่ได้ บางคนนะบล็อกไลน์บล็อกเฟซ unfriend ไปเรียบร้อยแล้ว แต่คุณยังอยากรู้ สืบส่องเขาอยู่ อารมณ์นั้น The Empress คุณกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยคุณค่าในตัวเอง โสดสวยและรวยมาก คุณเป็นคนดูแลคนอื่นได้ดี คุณอาจจะเป็น single mom single dad คนที่คุณมองดูเขาว่าเขาเองไม่ซื่อสัตย์อะ เขาเองไม่ซื่อสัตย์ เขาอาจจะคบกับคุณตอนในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขาอาจจะคบกับคุณ เขาโกหกคุณ เขาคุยกับคนอื่น คุณไปแอบรู้แอบเห็น ใช่ เห็นดูนิ่งๆเฉยๆแบบนี้ ร้ายลึกนะเรา คุณมองเขาแบบนั้นนะจ๊ะ คุณอาจจะดีลกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกร อ่ะ อ่า เขามีคนอื่นแล้วหรือยังนะตอนนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของเขากับคนคนนั้นเป็นอย่างไร สามดาบ The Emperor ค่ะ คุณอาจจะดีลกับราศีเมษ หรือคนที่ทำงานองค์กรใหญ่ๆ ชอบสั่งชอบ control เขามีคนอื่นแล้วหรือยัง เขายังไม่มีใคร เขาคุยกับคนหลายๆคนก็จริง ใช่ แต่เขายังนึกถึงคุณอยู่สามดาบ เขายังเจ็บเพราะคุณไม่หายค่ะ เขาส่องคุณได้ เขาส่องอยู่ ความรักความสัมพันธ์จบแล้วหรือยัง ยัง เขาออกไปจากความทรงจำ เขาไม่เคยลืมคุณเลยสักครั้ง แต่เขาไม่ทำอะไร อีโก้สูงส่งมาก โฟกัสงาน โฟกัสเงิน อยากได้ต้องการความรักที่การเริ่มต้นในความรักที่เป็นความมั่นคง คบกันไประยะยาวๆ หรือการ support กัน ถ้าคุณรวยเขาก็ชอบคุณเพราะเงิน ถ้าเขารวยคุณก็อาจจะชอบเขาเพราะเงิน หรือเงินต่อเงิน หรือ support กันในเรื่องของจิตใจก็ได้ อืม เขามีคนเข้ามาค่ะ มีคนเข้ามาแต่เขารู้สึกว่าคนที่เข้าหาเขาน่ะ เข้าหาเขาเพื่อผลประโยชน์ ทางธุรกิจทางการงาน หรืออยากให้เขา support ในเรื่องของเงิน หาคนที่มั่นคงนั้นยากเหลือเกินค่ะ เขามีคนอื่นค่ะ เขามีคนอื่น เจ็ดถ้วย โอ้แปดเจ้า อ่ะ เขามีคนอื่นค่ะ มีตั้งนานแล้วด้วย มันอาจ เขาอาจจะมีตั้งแต่ตอนมีคุณแล้วก็ได้นะ เออ เขามีคนเข้ามา เขามีคนเข้ามาเป็นเด็กที่อาจจะเคยเป็น คือเขาอาจจะมีความสัมพันธ์แบบนี้มาเนิ่นนานแล้ว แต่ความสัมพันธ์นั้นน่ะ เขาไม่แน่ใจว่าในความสัมพันธ์ที่คนเข้ามาหาเขาเนี่ย เข้ามาเพราะผลประโยชน์เพราะเงินทอง หรือเข้ามา เรื่องงาน เขายังไม่ได้เลือกค่ะ เจ็ดถ้วย คนเยอะในความสัมพันธ์เพียบ นะจ๊ะ อืม เขาจริงใจกับคุณบ้างไหม ที่ผ่านมาเขาจริงใจกับคุณไหมคะ ที่ผ่านมาเขาจริงใจกับคุณไหมคะ The Lover ไม่ค่ะ รักที่เขาก็ไม่เลือกเหมือนกัน คุณก็เป็น choice คุณคือหนึ่งใน choice หนึ่งในตัวเลือก หนึ่งในทางเลือกของเขา รักนะ ชอบนะ แต่ฉันก็ไม่เลือกเธอค่ะ มาเพราะพรหมลิขิต เพราะกรรมลิขิต เขามีครอบครัวแล้วเขาจะรักคุณได้ยังไง คุณเป็นหนึ่งใน choice เขารักครอบครัว คนคนนี้ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว มีลูกสองคน บางคนมีลูกหนึ่งคน The Fool ค่ะ รักทุกๆความรักที่เข้ามา เป็นความรักที่เป็น one night stand รัก แบบว่าเขาเรียกว่า รักนะ แต่ไม่ผูกพัน ให้อิสระซึ่งกันและกัน จะไปทำอะไรที่ไหนยังไงได้หมด เขา control คุณได้ แต่ ขอโทษทีค่ะ เขา control คุณได้ แต่คุณ control เขาไม่ได้ โอเคไหม เขาใช้สมองมากกว่าใช้ใจ จริง เขานิ่ง เขาเฉย เขาเป็นคนเก่ง ฉลาด ล้ำลึก โอเคไหมอ่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ความในใจของเขาที่อยากบอก เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ความในใจของเขาที่อยากบอกค่ะ เขาอยากได้ เขาอยากให้คุณเป็นรักลับๆของเขาอะเป็นได้ปะ เขาต้องการคุณ เพราะคุณมีเสน่ห์มาก เขามองคุณ ย้อนมองคุณไปแล้วเขาก็ไม่แน่ใจว่าทำไมคุณถึงจากไปจากความสัมพันธ์นี้ Judgment เขาเห็นคุณเป็นคนเก่ง เขาชอบคุณเพราะคุณเป็นคนเก่งมากๆ เขาอยากได้ เขาต้องการ เขาไม่อยากให้คุณจบจากความรู้สึกนี้ คือคุณเป็นช้อยที่ดีของเขาเลยทีเดียว เขาไม่ได้อยากจบหรอก แต่คุณอาจจะเป็นคนจากเขามาก็ได้ โอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำให้สุขค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย กอดตัวเอง รักตัวเองให้เป็นค่ะ ไพ่บอกรักตัวเองดีที่สุด การรักตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง การเห็นในคุณค่าในตัวเอง รักตัวเองให้เป็น แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ เอาใหม่ เริ่มต้นใหม่ค่ะ start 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 อะไรที่ผ่านพ้นไปกับชีวิต เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เริ่มต้นกับสิ่งดีๆใหม่ๆสำหรับชีวิตค่ะ คิดน้อยทุกน้อยอย่าคิดเยอะในบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ควรเก็บมาคิด อะไรควรคิดควรคิด อะไรไม่ควรคิดอย่าเก็บมาคิด อย่าเก็บมาให้มันรกสมองรกใจรกความรู้สึกของเรา มันจะ toxic เปล่าๆนะจ๊ะ ตัดใจคนคนนั้นไม่ใช่คู่ของคุณหรอก เขาไม่ได้เป็นคนที่ดีพร้อม และเขาคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่เขาเลือกด้วย เพราะฉะนั้นตัดใจซะค่ะ ตัดใจอย่าไปมองเห็นแค่ภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นมา เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน จริงๆเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ยิ่งเขาไม่ทักคุณ เขาไม่ใส่ใจคุณ ยิ่งทำให้คุณตัดใจได้ง่ายขึ้น เป็นแบบนี้ดีแล้วค่ะ ออกมาจากความสัมพันธ์นั้นซะ นะคะ รัก รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นรักษาสุขภาพระวังติดโควิดนะ ไพ่เตือนแบบนั้น อดออม ตอนนี้ประหยัดประหยัดเงินหน่อย อย่าช็อปกระจาย อย่าเที่ยวให้มากนัก ประมาณนั้น ไพ่เตือนแบบนั้น บทเรียนที่ผ่านมาถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญในชีวิตค่ะ เอาที่ผ่านมาเป็นบทเรียนสอนใจ เราจะได้ไม่กลับไปเป็นเหมือนอดีต การเริ่มต้นใหม่กับอะไรทุกอย่างที่เข้ามา มันเป็นสิ่งที่ดี ทุกคนมีการเริ่มต้นใหม่ได้ได้ในทุกๆวัน อะไรที่มันไม่ดีเอามันออกไปจากชีวิต อะไรดีๆ พลังงานดีๆ สร้างเสริมพลังงานดีๆ แล้วลุยไปข้างหน้า เรารักตัวเองอยู่ได้ในตัวคนเองไม่จำเป็นต้องอาศัยและพึ่งพาใคร โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ